สวัสดีครับ วันนี้มาชมเหรียญหลวงพ่อปกรณ์ กันตวีโรนะครับ เจ้าอาวาสวัดถ้ำผาแด่น อำเภอเมือง จังหวัดสกลนครนะครับ เดี๋ยวนี้มาชมนะครับ เหรียญนี่ฮะ พร้อมกล่องเดิมๆ นะครับ เป็นปึ๊บ นี่นะครับ กล่องก็ประมาณนี้ครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกเนื้อทองแดงนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นองค์หลวงปู่ครึ่งองค์นะครับ พระอาจารย์จะเขียนว่าพระอาจารย์ปกรณ์ กันตวีโรนะครับ รุ่นแรกนะครับเนี่ย โค้ดก็จะตอกมาปกรณ์ นี่ยันต์ใบหน้าหลวงปู่ตาคมชัดลึกนะครับ พร้อมรอย มีรอยจารด้วยครับ หลวงปู่เมตตาจารให้นะครับ รุ่นแรก ที่เคยเจอนี่ก็จารเกือบทุกเหรียญครับ ข้างหลังก็จะเป็นยันต์นะครับ ยันต์ประจำหลวงปู่ ข้างหลังเขียนว่าวัดถ้ำผาแด่น อำเภอเมือง จังหวัดสกลนครนะครับ นี่ จะมีรันเลขด้วยนะครับ อันนี้องค์ที่ 512 นะครับ จัดสร้างปีนะครับ จัดสร้างปี 2552 นะครับ นี่ครับ สวยมากครับเหรียญ ข้างหลังก็จะมีรอยจารเหมือนกันนะครับ นี่ เนื้อทองแดงสวยเดิม ชมด้านข้างบ้างครับ <coughs> ด้านข้าง นี่ฮะ ด้านข้างก็จะตัดฉีกครับ ตัดรายละเอียดเนื้อทองแดง นี่ฮะ ชมอีกด้านหนึ่ง เป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่นะครับ น่าเก็บน่าใช้ สวยๆ ครับผม โอเคครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ วันนี้สวัสดีครับ